สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Guts and Blackpowder นะครับ หรือก็คือทหาร สมัยก่อนสู้รบกับ zombie นี่คือคำแปลไทยของมันนะครับ อ่อนโยนผิวสีดำ เดี๋ยวมาดูทหารกับ zombie นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกคลาสก่อนนะครับ คลาสนี้น่าจะเหมาะนะเนี่ย นี่คือ zombie นี่คือทหาร ตอนนี้สู้กันอย่างดุเดือดเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เหมือนทหารเกือบจะเป็นฝั่งฝ่ายพ่ายแพ้แล้วครับ ดู zombie สิเยอะมากเลยครับ แล้วก็แพ้ไปเลยครับ โอเค ผมจะเลือกด่านนี้แหละ วัตถุประสงค์ ทหารเยอรมันเอ้ยไม่ใช่สิ ไทย มาดูแมปนี้กันนะครับ ตอนนี้มันว่างเปล่าอยู่เป็นเพราะว่ายังโหลดแมปยังไม่เสร็จนะครับ โอ้กระตุกครับ 6 3 2 1 0 โอเค ผมเริ่ม เดี๋ยวต้องเอาปืนมันนี้มาก่อน เอ้ยอย่าโยนระเบิดโอ้โหเกือบ ยิงทีหนึ่ง zombie ไส้แตกแน่นอนครับท่านผู้ชม ดูด้านหลัง เผื่อมีตัวอะไรอยู่นะครับ จัดการกับพวกเขาและ กันเอาไว้ บอกกันตัว มาดูกันนะครับท่านผู้ โอ้
Monsieur, vous êtes blessé.
โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน zombie ระเบิดมา เยอะๆแบบนี้จะได้จัดการได้แล้ว โอ้โห เอ้ยโหยังไม่ได้เล็งปืนเลย เอ้ยจะตายแล้วโอ้ตายเรียบร้อย ผมก็เล่นไม่เก่งแบบนี้เลย นี่ สงสัยแพ้อีกแน่เลยครับท่านผู้ชม อ๋อ ก็ว่าแหละเขาขาดอะไร เขาขาดนักดนตรีนะครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นเหตุที่ทำให้กองกำลังทหารลดลงนะครับท่านผู้ชม ซอมบี้มาแล้วครับท่านผู้ชม มากันเพียบเลยนะครับ ระเบิด
И бейте в колокол! Дайте нам подготовиться!
พลังดนตรีมาแล้ว พลังดนตรีมาแล้ว เพลงแห่งการให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชม โอ้ ซอมบี้ลุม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  อ๋อ ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเขาไม่เลือกนักดนตรีกันนะครับ สาเหตุมันก็เกิดมาจากแบบนี้เลยครับ นี่คือทหารผู้อยู่รอดนะครับ ตุ้ง ส่วนนี่คือฝูง zombie นะครับท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งฝูง zombie นั้นกำลังรุมทหารคนหนึ่งนะครับ กำลังจะรุมกินนะครับ ดูนะครับ วิ่งหนีใหญ่เลยครับ นี่คือฉากที่ทหารไม่ได้ใช้ดาบนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ นี่คือฉากที่ทหารที่ไม่ได้ใช้ปืนนะครับ มีปืนแล้วทำไมไม่ใช้ อ๋อ ใช่ เขาลืมไปเขาเป็นนักดนตรี กำลังกันกำแพงไว้อยู่ครับ ทหารฝั่งนี้ เหมือนว่าจะไหวไหมครับ กับฝูง zombie เยอะขนาดนี้ โอเคนะครับ ทหารหนึ่งก็กำลังต้องรีบไปข้ามสะพานทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับ
Всем приготовиться!
มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะรอดไหม ว้าว เอา ทหารอีกคนนั้นก็ตกไปแล้ว โอเค แสดงว่าตอนนี้รอดแล้ว ตอนนี้เกมนี้ผ่านแล้วครับ โอเค ไปเล่นอันต่อไปเลยดีกว่าครับ เอาเป็นปืนตัวปืนสั้นแล้วกันครับ แมปกำลังโหลดนะครับท่านผู้ชม นี่คือดวงจันทร์ ส่วนนี่คือแมป นี่คือความแตกต่างระหว่างแมปกับดวงจันทร์แล้วก็ดาวด้วย โอ้กระตุก เออกระตุก โอ้ตรงนู้น นู่นไงครับท่านผู้ชม ซึ่ง ได้เวลาใช้ปืนแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม โอเค เมื่อกี้ชาร์จหนึ่งแล้วครับ ดูฝั่งนี้กันบ้าง โอเค
Geht weg! Los, los, los!
โอเคครับ มาดูกันนะครับว่า zombie มันมาฝั่งไหนได้บ้างครับ โอเค zombie มาแล้วครับ ยิง เตรียม reload กระสุนไว้
Aus dem Weg!
โดนระเบิดทีหนึ่งวิญญาณออกจากร่าง นี่คือสภาพศพนะครับ โอเค เสบียงครบแล้ว เกมนี้ครับ ถึงผมจะแพ้ ใช่ ผมแพ้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ถึงผมจะไม่รอดในเกมนี้ แต่ก็ยังมีทหาร ต้องลุ้นนะครับ นี่คือเสบียงที่ต้องเอาไปทำภารกิจให้ได้นะครับ อันนี้คือปืนใหญ่ที่มีชื่อ ที่ถ้ากดแล้วมันจะบอกให้ทำความสะอาด จริงๆแปลมั่วหรอกครับ ไม่ใช่ทำความสะอาดหรอก ให้จับปืนไหลใหญ่เล็ง เล็งยิง แถวนี้ zombie gunpowder เยอะนะครับ เนี่ยมาเป็นฝูงเลยครับ gunpowder ตัวระเบิดมาครับตุ้ม zombie มาอีกสี่ตัวนะครับ อ้าว zombie มาเพียบเลยครับว้าทหารตายไป หนึ่งคนแล้วครับ กลายเป็น zombie หนึ่งคนเอ้ยสองคนเลยนี่นะครับ นี่คือ ทหารท่านหัวโล้นนะครับ ผู้ที่เลือดไม่เคยลดเลยนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็ไม่รอดแล้วครับ เพราะว่าเขากลายเป็น gunpowder นี่คือทหารที่อยู่รอดคนสุดท้ายแล้วใกล้จะ ตายแล้วครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม วันนี้ผม นี่คือฉากจบนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปเพียงเท่านี้